สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เรากำลังจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขา15ชั้นที่จันทบุรีกันค่ะ มันอยู่ที่แก่งหางแมว อุ้ยทุกคนเพิ่งเปิดคลิปมาฝนก็ลงแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติของเราจะเป็นยังไงกันเนาะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าทางวังจันทร์นะคะ เพราะว่าเราจะไปแวะคาเฟ่กันก่อน แล้วก็ มันจะรอดใช่ไหมเธอทริปเรา <laughs> จะไปอุทยานแห่งชาติหน้าฝน เอาค่ะ ไปตามดูกันค่ะ ทุกคนเรามาถึงแล้วค่ะคาเฟ่สุคิโตะคาเฟ่ค่ะ เข้ามาจากเลี้ยวเข้ามาจากแยกวังจันทร์นิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราปักพิกัดไว้ให้ เข้าไปข้างในกันค่ะ เขามีภายนอกด้วยอะมีทรงมีสวนแล้วก็มีที่นั่งแบบ outdoor ด้วยนะคะ น่ารักเนาะนี่มุมนี้ถ่ายรูปน่ารักมากเลยทุกคน แต่ว่ามันเปียกอะวันนี้ เราจะได้ถ่ายไหม สวัสดีค่ะ โอ เค เมนู ได้ค่ะ เมนูที่เราสั่งมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราสั่งเป็น มัทฉะลาเต้ร้อน เพราะว่าฝนมันตกแล้วอากาศมันเย็นก็เลยดื่มอะไรร้อนๆหน่อย ส่วนนี้ของคุณผู้ชายเป็นอเมริกาโน่พีชค่ะ เดี๋ยวต้องลองชิมดูหน่อย ให้เราชิมก่อนเลยแล้วกันนะ ก็หอมสดชื่นนะคะ แต่ว่ากาแฟไม่เข้มเท่าไหร่ ล่ะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบเนาะ ก็ ชาเขียวค่ะ มัทฉะลาเต้ดีนะ แล้วก็ถ้าคนไม่ดื่มหวานน่ะ ก็ไม่ต้องใส่แล้วค่ะน้ำตาล อันนี้อร่อยละ แล้วก็เหลืออีกอย่างที่เราสั่งไปนะคะ เราสั่งพิซซ่า เดี๋ยวเรามารอดูพิซซ่ากันค่ะ ทุกคนเรากินจีจังกันเบอร์ไหนอะสั่งพิซซ่าตอนแรกนึกว่าเล็กๆนะคะ ก็คือมาเยอะเลยแหละ เดี๋ยวเราจะชิมกันดูแล้วเราอาจจะเอาใส่ห่อไปทานบนรถ แล้วก็เราจะออกไปอุทยานกันต่อแล้วนะคะ ไปค่ะชิมกัน ที่เราเลือกนี่คือเป็นหน้าผักโขม อบชีส ไม่ใช่สิผักโขม ใช่ไหมเราสั่งอะไรไว้อะ หน้าผักโขมแหละ อร่อยดีค่ะทุกคน ถ้ามากันแบบเป็นครอบครัวแล้วมีแบบลูกเด็กเล็กแดงอ่ะ อันเนี้ยเด็กๆน่าจะต้องชอบเลยอะค่ะ กินกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรารีบกินกันให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะทุกคน
I really wonder why I fool myself again and again. 'Cause I sit here crying when you're out with someone else. And I want you here with me when it's 3 a.m. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care for you. I'm here, and I'll be waiting for you. I will get through till you love me too. I know you said you wanna go later, you wanna go.
ทุกคนคะตอนนี้เราหลังจากออกจากร้านกาแฟใช่ไหม เราก็จะไปอุทยานแห่งชาติกันอะแต่ว่ามันเห็นป้ายอ่างเก็บน้ำปะแซค่ะ เราก็เลยมาแวะก่อน ฝนมันก็ตกตกหยุดๆนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะ แต่เสียดายที่แบบฝนมันตกอะเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างล่างกันนะคะ มันยังเดินได้เล็กน้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะคะทุกคน เดี๋ยวขอจอดรถก่อน ปิดไหม หรือว่ามันไปทางอื่นได้ค่ะ มันดีกว่าที่คิดนะทุกคน หรือว่าเราจอดตรงนี้แล้วลงไปเดินเล่นนิดนึงได้ไหม โอเค โอ้ ทุกคนลองดูนะ ลองคิดดูนะว่าถ้าวันที่แบบอากาศดีแจ่มใสอ่ะ อันนี้ก็เป็นวิวที่สวยเลยนะ เสียดายเสียดาย
ลงไปติดก็เดินได้นี่ไง เขาแค่ไม่ให้รถเข้าเฉย
คือสามีดิฉันก็ให้ฉันทำอย่างผาดโผนขนาดนี้นะคะ นางบอกว่าห้ามรถเข้าค่ะ แต่ไม่ได้ห้ามคนเข้า ก็คือให้ฉันข้ามทางไปนะคะ ผู้แม่หก อ่ะไป ก็ไป มาเที่ยวแบบไม่ได้ดู อากาศฟ้าอากาศดินเนาะ มันดีอยู่นะทุกคน ดูดิ แต่งตัวเขาแบบไม่ได้เตรียมความพร้อมมาว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ ดีค่ะดี เราจะไม่ได้โดนเขาไล่ออกใช่ไหม เพราะว่าเขาก็คือกั้นไว้นะ เราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรใช่ไหมคะ แก่งหางแมวก็มีอะไรดีๆอยู่นะ อันนี้แฟนเป็นคนจันทบุรีนี่เธอก็เพิ่งรู้ป่ะว่ามันมีอะไรแบบเนี้ย ดีดีดี เราแวะมาให้ทุกคนได้เห็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ว่ามันมีที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน หลายๆคนอาจจะไม่รู้อะแล้วเราเองก็เพิ่งจะรู้วันนี้เหมือนกันนะคะ ไว้มีโอกาสมาใหม่ ในวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วก็สวยๆเนาะเราจะได้มาถ่ายรูปสวยๆที่นี่กัน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
มาถึงแล้วทุกคน ทุลักทุเลเบอร์10มาก เราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปที่น้ำตกเขา15ชั้นนะคะ เพราะว่ามันฝนตกอ่ะ มันอาจจะอันตรายอะค่ะ เราก็เลยมาอยู่ที่จุดกลางเต็นท์นะคะ ลานกลางเต็นท์ แต่ว่าลานกลางเต็นท์เขาก็แบบบรรยากาศดีนะทุกคน แบบหญ้าเขียวชอุ่มเลย แล้วก็ต้นไม้แบบ อุดมสมบูรณ์มากค่ะ แล้วตรงนี้มันก็มีธารน้ำอะค่ะ หน้าฝนนะเนาะ ธารน้ำก็สวยใสมากเลยอะ ถ้าฝนไม่ตกได้เล่นน้ำตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ดูดิ เสียงน้ำไหลอ่ะ มันแบบ มันสบายมากอ่ะ มันสบายหูอ่ะ มันรู้สึกสุข มันรู้สึกดีอะค่ะ แบบธรรมชาติบำบัดที่ดีเลยอ่ะ แต่อย่างว่าเนาะเรามาแบบ หน้าฝนนะคะ มันก็จะเจอ อะไรแบบนี้แหละค่ะ <laughs> มาย่ำน้ำซะหน่อย โอ้ย เย็น ดีจัง เราไม่ได้มากางเต็นท์ที่นี่นะคะ คืนนี้เราไม่ได้พักที่นี่ค่ะ เรามาเที่ยวเล่นเฉยๆ มาดู
So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
ถ้ามีโอกาสนะทุกคนเราก็อยากมากางเต็นท์ที่นี่อะค่ะ เพราะว่า อากาศดีแล้วก็ลำธารน่าเล่นน้ำมากเลยค่ะ ถ้าได้เครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็นั่งแช่น้ำน้ำมันคงต้องฟินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องกลับกันแล้วนะ เพราะว่าฝนมันลงมาไม่ขาดสายเลยอะทุกคน เอาบรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมาฝากกันแบบนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.